สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อตัวยาวๆอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นลายที่แบบว่า มองภาพรวมแล้วสวยดี คือเห็นแล้วก็ชอบใจค่ะ ชอบใจลายนี้เนาะ คือทำลายเข้ามาแบบมองต้องมองภาพรวมนะคะ มองภาพรวมจะสวยตัวนี้นะ แต่ว่าเขาของนางแบบเนี่ยค่ะ เขาจะทำตัวยาวเหมือนประมาณกระโปรงได้เหมือนประมาณกระโปรงนะ ทีนี้ว่าตรง เราจะทำเป็นชุดเดรสต่อไปก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงชายเนี่ย ตรงชายเขาจะเป็นลายพัด แขนก็เป็นพัด ลายพัดออกมาแค่ประมาณ2ช่วงดอกค่ะ2ช่วงดอก แต่ตรงลำตัวเนี่ยเขาจะเป็นลายนี้เนาะ ตัวนี้ไม่มีแพทเทิร์นค่ะ ทีนี้บุภาก็เอามานั่งแกะแบบ ก็ทำตัวอย่างออกมาได้หน่อยหนึ่ง แต่ว่า อันนี้เสื้อตัวนี้นะคะ ก็คือถักจากชายขึ้นไป ถักจากชายขึ้นไป พอถึงวงแขนเราเว้นวงแขนใช่ไหมคะ แต่คอเนี่ยไม่เห็นของเขา แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะทำเป็นคอกลมคอปาดคอสี่เหลี่ยมอะไรของเรานะ ส่วนใหญ่ที่ทำอะค่ะ เสื้อถัก เราก็จะประมาณคอแบบนี้ แต่แขนเขาเนี่ยลักษณะแขนเขากระดิ่ง พอตรงแขนเนี่ยเขาต่อตรงลายพัดเนี่ยค่ะ ออกมาปะ น่าจะสองรอบ น่าจะสองรอบนะ เดี๋ยวมาดูลายถักกันค่ะ อันนี้ตามแบบเขาใช้ไหมเส้นเล็กนะคะ ไหมเส้นเล็ก ตัวนี้บุภาถักเป็นตัวอย่างมาได้หน่อยหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้รีดนะคะ ยังไม่ได้รีดนะ ยังไม่ได้รีด พอยังไม่ได้รีดก็จะไม่เห็นภาพชัดเจน คือตัวนี้ค่ะ ต้องประมาณว่า มองภาพรวมๆถึงจะสวยนะ อันนี้ตรงพัดนะคะ ตรงพัด บุภาไม่สอนให้เนาะ เดี๋ยวมาอธิบายกันตรงพัดนี่นะคะ ตรงนี้โซ่ก็โซ่5ค่ะ โซ่5ระหว่างดอกกับดอกนะคะ ให้ช่องนี้นะคะ ให้ช่องโซ่เนี่ย3ช่อง3ช่อง แล้วก็มาเป็นดอก อันนี้หลักนี่9หลักนะคะ9หลัก พอรอบ2เนี่ยค่ะ รอบ2หลักเนี่ย มันค่อมหลักอยู่เนี่ยค่ะ มันค่อมอยู่นะ รอบ2ตรงใบพัดเนาะ เดี๋ยวแจ้งตรงใบพัดก่อน ใบพัดนี่จะไม่ได้มาสอนนะเนี่ยค่ะ เราไม่ได้ปักบนหลักนะคะ ค่อมตรงช่องว่างนะคะ ตรงนี้9ตรงนี้ก็จะมาเป็น8เป็น8นะคะ เป็น8แล้วพอมาเป็นกลีบดอกเนี่ยค่ะ อันนี้ใช้2หลักรวบ พันหัวเข็มแล้วรวบนะคะ โซ่ระหว่าง แถวที่2นี้โซ่ ห่างกัน2โซ่ค่ะ2โซ่ อันนี้2โซ่3โซ่3โซ่นะคะอันนี้3โซ่นะกลีบดอกเนี่ยค่ะ3โซ่ ก็จะได้ตรงนี้8ตรงนี้9หลักตรงนี้8หลัก ตรงนี้7ตรงดอกเนี่ยนะคะ7เนี่ยค่ะ7ก็อยู่ประมาณนี้นะ เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้ถ่ายให้ดูตรงพัดนี้บุภาจะไม่ได้มาสอนตรงพัดนะ ตรงพัดเนี่ยค่ะ จะมาสอนตรงดอกมัน ตรงพัดนี่นะถ่ายไว้แล้วนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวดอกมันเนี่ยค่ะมันจะค่อนข้าง ยากนิดนึงนะ <laughs> ในความรู้สึกของบุภานะ เหมือนยากนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันค่ะบุภาจะถัก ให้ดู ไม่กี่ช่วงดอกนะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เอาเข็มเบอร์ใหญ่ละกันเบอร์3เข็มเบอร์3นะคะ ไหมนี้จะเป็นไหมของวีนัสนะคะเป็นไหมของวีนัสนะ พอเราขึ้นเราที่เราจะขึ้นต้นเนี่ยค่ะ เราก็ขึ้นโซ่ ยาวๆก่อน โซ่รอบตัวนะคะโซ่รอบตัวอันนี้ถักจากชายขึ้นไปนะตรงลายนี้ ถักจากชายขึ้นไป บุภาจะทำให้ดูสัก3ช่วงลายแล้วกัน2ช่วงลาย พอเราทำโซ่นี้ไม่ต้องแน่นนะคะโซ่เริ่มแรกเนี่ยเราไม่ต้องแน่นมากนะเพราะเดี๋ยวเราเก็บชายอยู่แล้ว เก็บชายพัดอยู่แล้ว ตรงพัดนี้เราจะทำเป็นชุดกระโปรงเลยก็ได้บุภาอยากถักอยู่นะตัวนี้เพราะว่าแต่ว่าไหมมันต้องใช้เยอะค่ะ ต้องไปหาไหมก่อน แต่ตามของนางแบบนี้เขาจะเป็นเส้นเล็กนะคะ พอถักได้แล้วเราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่4โซ่นะคะ4โซ่ เขาใช้พันหัวเข็ม2ครั้งนะตรงหลักมันอะเพราะหลักมันจะยาวๆค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง นี่นะคะ3หลัก3หลักเรียงกัน แล้วก็เว้น1โซ่เว้น1โซ่นะคะเว้น1โซ่บนเว้น1โซ่ล่าง ทำหลักก่อน ด้วยที่ไม่มีแพทเทิร์นค่ะพอเราเห็นแบบสวยเราก็มานั่งแกะแต่กว่าจะออกมาเป็น แบบได้นี่ก็ลำบากอยู่นะคะ <laughs> รื้อแล้วรื้ออีกอยู่นะ เพราะบางที ก็ไม่ใช่จะมองปุ๊บแล้วทำได้เลยเนาะ นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะตรงฐานมันนะตรงฐานมัน เว้น1โซ่ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบพันหัวเข็ม2ครั้งก็จะครั้งเดียวก็ได้ค่ะอันนี้แล้วแต่เราเนาะ แล้วแต่เราแต่ว่าแบบเราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกับนางแบบเป๊ะหรอก แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ได้คล้ายๆของบุผาเนี่ยยังตั้งแต่ถักมายังไม่เคย ตามแบบเป๊ะเลย แปลงเขาหมด แต่ถ้าตามแบบเขาก็สวยนะเพราะว่าอันนี้ นางแบบเขาบนแคทวอล์กนะ ยังไงเขาก็ได้ เขาเวลาเขาทำเสื้อพวกนี้ เขาจะทำได้มาตรฐานอยู่แล้ว คือคนใส่สวย แต่ของเราเนี่ยหุ่นเราไม่ได้มาตรฐาน นี่ค่ะเรานับช่วงลายด้วยนะ ช่วงดอกมันจะอยู่ประมาณ3 อย่างนี้ค่ะ3ช่วง1 2 3อันนี้ช่วง1ดอก อันนี้ช่วง2ดอกนะคะเวลาเรานับรอบตัวมันจะได้ตรงเนาะ ทีนี้พอมาแถวที่2แถวที่2นะคะ แถวที่2อันนี้เราขึ้นมาเป็น พันหัวเข็มปกตินะ รอบที่2ขึ้นไป3โซ่ แล้วก็ทำหลักบนหลักแรกค่ะ บนหลักแรกนะ คะเป็น2หลักชิด แล้วก็พันหัวเข็ม มาหลักเว้นหลักกลางนะคะมาปักหลักมุม หลักนี้ พันหัวเข็ม1ครั้งดึง2จังหวะนะคะเนี่ยค่ะจังหวะ1จังหวะ2นี่นะคะจะเป็นหลักอย่างนี้นะ เป็นหลักอย่างนี้ แล้วก็ใช้3โซ่3โซ่นะคะ3โซ่3โซ่มาปักตรงนี้ เกี่ยวนี้นะคะ3โซ่ นี่นะคะ หลักกลางจะเว้นไว้นะคะหลักกลางจะเว้นไว้ หลักมุม3โซ่ค่ะ3โซ่ ปักตรงหลักกลางนี้ วิธีปักอย่างนี้1 2 3 นะคะ นะคะรอบนี้จะเป็นแบบนี้ พอมาอีกรอบหนึ่ง รอบนึงนะคะ พอปักบนหลักอันนี้ขึ้น3โซ่ อันนี้ปักบนหลักนี้นะคะปักบนหลักนี้ นี่นะคะ หลักนี้ ยังต้องมองแบบอยู่ อันนี้เว้น2โซ่เว้น2โซ่นะคะแล้วก็มาปักมุมนี้นะคะหลักนี้นะ หลักนี้ นี่นะคะ เว้นหลักกลางไว้ไม่ปักนะแล้วก็3โซ่ มาปักลงตรงนี้3โซ่ อันนี้ปักหลักนี้นะคะหลักแรกนะ เว้น2โซ่เว้น2โซ่นะคะปักหลักนี้นะคะ ฟันหัวเข็ม1ครั้ง3โซ่ ปักลงตรงนี้ คือปักบนหลักที่ชิดกับโซ่ค่ะ นี่นะ อันนี้หลักมุม ยังต้องมองแบบอยู่ค่ะ อันนี้ยังปักหลักนี้อยู่นะคะหลักมุมนี้อยู่นะ ใช้3โซ่ เกี่ยวลงตรงนี้3โซ่นะคะ หลักนี้ปักตรงหลักนี้นะคะปักตรงหลักนี้ นะคะ แล้วก็ปักตรงหลักนี้ ลายนี้จะดูเหมือนไม่ยากนะคะแต่ยากตรงนี้แหละ <laughs> ตอนแรกทำเฉยๆมันไม่ได้ มันไม่ได้นะคะ 2 3นะคะ ถ้าปักผิดหลักเนี่ยค่ะมันจะไม่โค้ง รูปมันจะไม่โค้งมันจะไม่โค้งสวย เรามาหลักนี้ มาหลักนี้เราจะมาเปลี่ยน มาปักตรงหลักนี้นะคะหลักใน หลักด้านใน นะคะ อันนี้เปลี่ยนมาเป็นหลักด้านในนะ ตรงนี้ก็2โซ่2โซ่ ตัวนี้ค่ะเป็นหลักด้านนี้ อันนี้ถ้ามันไม่ชิดเกี่ยวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เกี่ยวสอดเข้าไปจะได้ไม่อ้า นี่ก็ได้ อันนี้เป็นหลักริมหลักนี้ หลายคนจะงงนะคะนี่ <laughs> ตอนแรกบุพางงนะ กว่าจะได้อย่างนี้นี่ก็ขนาดมาถักอีกรอบยังงงเลยนะคะอันนี้ปักหลักนอกนี้นะ3โซ่ อันนี้เราปักหลักนี้นะคะ หลักนี้นะ 3โซ่ เกี่ยว ที่ปักหลักนี้ ถักไปทั้งง่วงนอนอาจจะลงก็ได้นะคะ พอมันหุบอะค่ะ ให้สังเกตพอมันหุบอะ มันจะปักหลักด้านใน จะปักด้านในนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะโค้งเห็นไหมคะ เริ่มโค้งไหม เริ่มโค้ง กว่าจะได้ลายนี้นะ <laughs> ยากมาก กว่าจะทำให้มันโค้งเงี้ยค่ะ เพราะมันมองแบบมองยากอยู่นะ มองจากตัวที่ถักอะค่ะ มันไม่มีแพทเทิร์นนะ แต่มันลายถักไม่ยากหรอกค่ะ แต่ว่ามันไม่มีแพทเทิร์น มันก็เลย เสียเวลา ก็ใช้เวลาแกะ นะคะ สวยนะ บุปผาวัดถักออกมาแล้วพอรีดออกมาสวยนะ ตัวเนี้ยบุปผาจะถักอยู่ เนี่ย พอรีดออกมาสวยนะคะ เนี่ย มันเป็นลายแบบมันต่อๆกันไปค่ะ มันเป็นลายต่อๆกันไป พอรีดออกมาแล้วมันสวย มันจะโอเคเลยอ่ะ มันจะเป็น ไต่กันไปนะ ไต่กันไป เนี่ยค่ะ ลองทำกันดู หรือใครทำได้ดีกว่านี้ก็ไม่ว่ากันนะ อันนี้แบบก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบประมาณนี้ บุปผาว่าทำออกมาแล้วมันก็จะสวยนะ พอรีดก็จะเห็นพอรีดอะค่ะ ก็จะเห็นเป็นแนวนะ พอรีดนะ พอยังไม่รีดก็จะไม่เห็น ยังไม่เห็นนะคะ จะยังไม่รีด ตอนนี้นะ ยังไม่เห็นความแตกต่าง เนี่ย อันนี้เอามาฝากกันแบบสั้นๆนะ สั้นๆ เผื่อใครจะอยากทำลายนี้ บุปผาว่ามันก็เก๋เหมือนกันนะ มันเป็นลายที่ไม่หนามาก คือตรงเนี้ยเอาแค่2หลักค่ะ เพราะว่าถ้า3หลักก็ได้ แต่ทีนี้ถ้า3หลักกลัวมันจะหนาไป มันจะร้อน บ้านเรามันร้อน ก็เลยเอา2หลัก ไหมเส้นเล็ก จะสวยค่ะ ไหมเส้นเล็กจะสวย เนี่ยลองทำกันดู เป็นเสื้อตัวยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ตรงชายก็แต่งเป็นระบายนะ เป็นระบาย เป็นดอก เป็นตัวพัดเนี่ย บุปผาว่ายังไงพัดเนี่ยมัน ลายพัดเนี่ยมันก็เป็นเหมือน เหมือนลายที่แบบต้องมีในโครเชต์อะ เพราะมันดูสวยดูสวยนะคะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ก็อธิบายสั้นๆนะ ตัวนี้เพราะว่าเราถักจากชายขึ้นไปใช่ไหมคะ พอถึงวงแขนนะ เราก็ถักแผ่นหน้า พอถักข้างหลังนะ เราก็ถักมาชนจนคอจนไหล่เลย เราไม่ต้องเว้า ถ้าเราจะเว้าด้านหน้า เป็นคอกลมเราก็เว้าได้ ทำเหมือนคอสี่เหลี่ยมอะค่ะ แล้วก็เก็บขอบมันก็เป็นคอกลมแล้ว แล้วที่เหลือเราก็ต่อดอกออกมาเหมือนอย่างนี้ ต่อพัดออกมาตรงแขน แค่2ดอกค่ะ แค่2ดอก ถ้าใครจะเอายาว ถ้าของบุภาเนี่ยก็คงจะเอายาวกว่านั้น เพราะบุภาใส่แขนสั้นอย่างนี้ไม่ได้ ก็ถ้าแขนสั้นอย่างนี้มันจะสวยค่ะ มันจะสวยกว่านะ อันนี้ก็มาฝากเป็นอีกลายหนึ่งค่ะ ก็ถือว่าเอาแบบเสื้อมาให้ดู แล้วก็เอาลายมาให้ดูแล้วกันเนาะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ